แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พศ 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ
Hey baby.
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ เลขอาจารย์ไฝพาเฮง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 16 68 และ 41 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 468 เน้น 468 เลขอาจารย์ไฝพาเฮง ใบนี้เป็นเลขหนุ่มภูพาน แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 425 125 395 435 495 และ 195
Hey baby.
ส่วนคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้ให้ 68 25 95 35 89 49 69 09 และ 48 เลขหนุ่มภูพาน ใบนี้เป็นเลขเจ้นุ๊ก บารมีมหาเฮง งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 93 70 96 95 65 และ 91 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 709 เน้น 709 เลขเจ้นุ๊ก บารมีมหาเฮง ใบนี้เป็นเลขหลวงพ่อ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 183 เน้น 183 เลขหลวงพ่อ เลขเว็บคนรักงู แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตรงๆ 80 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 86 87 88 16 17 18 56 57 และ 58 ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขแอดภูมิ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตัวกลับ ตามต่องวดนี้ค่ะ ชุด 2 ตัวบนล่างงวดวันที่ 1 มีนา 66 ให้ 01 02 06 07 41 42 46 และ 47 มาได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยนะคะ นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นหวยทีมงานตรังคำชะโนด งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 283 เน้น 283 ส่วนชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้เน้น 49 เน้น 49 แนวทางเลขเด็ดจากทีมงานตรังคำชะโนด ใบนี้เป็น เลขวัดใจสัญจรชุมพร แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 897 และ 397 เลขวัดใจสัญจร ชุมพร ใบนี้เป็นชุดสรุปบนแอดชายกูล งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 823 723 722 และ 223 ส่วนชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 58 53 59 78 28 23 29 73 68 63 69 และ 79 แนวทางเลขเด็ดจากแอดชายกูล ใบนี้เป็นเลขถนนสายบางนาตราด งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 277 626 และ 637 ให้เน้น 277 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น 55 ชุดรองให้ 86 68 เลขถนนสายบางนาตราด ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยและออมสิน งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 216 116 และ 112 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างให้ 15 18 19 และ 26 ชุดเน้นเม็ดเดียวอัดหนักๆให้เน้น 12 และ 16 แนวทางรัฐบาลไทย
Hey baby.
ใบนี้เป็นเลขแอดศัก ชุด2ตัวล่างงวดวันที่1มีนา66ให้38 83 73และ37แนวทางเลขเด็ดจากแอดศัก ใบนี้เป็นเลขเด็ด2ตัวบนตรงๆงวดวันที่1มีนา66ชุด2ตัวบนงวดนี้ให้80 81 90และ91ใบนี้เป็นเลขอาจารย์เต๋าเป็นชุดของแท้นะคะใบนี้งวดวันที่1มีนา66ชุด3ตัวงวดนี้ให้630 530 580และ650ส่วนชุด2ตัวบนงวดนี้ให้30 50และ80เลขอาจารย์เต๋าใบนี้เป็นเลขธูปแม่ฮันนี่งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้าล่างตรงๆ80ตามต่องวดนี้ค่ะงวดวันที่1มีนา66เลขธูปงวดนี้ให้053 05 53และ03เลขธูปแม่ฮันนี่ใบนี้เป็นเลขอาจารย์พีแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่1มีนา66ชุด2ตัวบนงวดนี้ให้42 62 25และ28ส่วนชุด2ตัวล่างงวดนี้ให้72 82 76และ86เลขอาจารย์พี ใบนี้เป็นเลขอาจารย์อนุภาพ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 72 และ 70 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์อนุภาพ
Hey baby.
และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ดจากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ